คนมีความรักก็จะชุ่มฉ่ำหัวใจนะฮะวาเลนไทน์ดูไม่ห่างหายสักทีเมื่ออ่านข่าวของก้อยกับทิมพิธา
งานนี้บอกเลยว่าเพื่อนที่อยู่ร่วมเฟรมมาตลอดนะคะเขาก็มาอัดคลิป
อืม
ระบายความแบบระบายความแบบเธอทิ้งฉันน่ะฉันเป็นเพื่อนเธอเรามีกันอยู่ตรงนี้นะปรากฏว่าล่าสุดไปเจอน้องนนท์
อืม นุ่น
ต้องเล่าเรื่องนี้ว่าความความดีใจในความเป็นเพื่อนสนิทว่าอย่างไรกับเรื่องราวของก้อยและคุณทิมเชิญค่ะ
ครับ
ตัวแทนทั้งประเทศคือคือหนูจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะหนูอ่ะเป็นเหมือนตัวแทนประชาชนก็ไม่เชิงเราเป็นชาวบ้านเราเป็นคนชอบติดตามข่าวคราวแล้วซึ่งนั่นก็เพื่อนเราที่เป็นเพื่อนเราเราแซวหมดล่าสุดขออนุญาตแก้ข่าวแทนเพื่อนเลยมันจะมีโพสต์หนึ่งที่ตั้งบอกว่าอุ๊ยเบื่อ close friend เพื่อนจังเลยลงแต่กับผัวพ่อแม่ลงขนาดนี้ไหมคืออันเนี้ยไม่ได้หมายถึงเพื่อนก้อยอันเนี้ยหมายถึงเพื่อนของเราที่มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เราชอบเอามาด่าอยู่แล้วเพราะมันชอบทำตัวแบบชอบกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าบางทีคุยเยอะแล้วมันเป็นช่วงที่เราอะเศร้าเราเหงาเราซึมเราไม่มีแฟนเราก็เลยด่ามันไปแล้วซึ่งวันนั้นประจวบเหมาะที่เราลงแล้วเราเห็นโพสต์เขา open buddy กันพอดีแล้วเราก็เลยเห็นเราก็เลยลงไปส่องไปส่องแบบไปส่องรูปพอดีแล้วคนก็เลยไปโยงว่าอุ๊ยเราอยู่ใน close friend เราเห็นนั่นนี่โน่นไม่ได้อยู่เลยก็รู้พร้อมทุกคนเลยช็อกแล้วก็เป็น feel เหมือนเซอร์ไพรส์คนมีความรักเราก็ดีใจด้วยทุกคนแหละ